กินลาบคั่ว
ใบเตย ใบเตยจะซื้อยังก็ ลงสองหน้า แห้งอ่ะ เสียกาก็ ขายก็ผ่านี่เลย กวนเนาะ
ที่มีวันสางเป็นโรคใจอ่อนคุณขึ้น สูงขึ้นสู่หวังนั้นผู้รักนะแท้นอ ก็ชักชวนคนงามปณีตาหัวใจเปล่าเปลี่ยว พ่อแม่ก็คงหวังดีอยากให้มีหน้าตา ก็ชักชวนคนงามมาหนีตามหัวใจเปล่าเปลี่ยว แม่ก็คงหวังดีอยากจะมีหน้าตา ขอบอกสักคำหวังตรงให้ไม่สมราคา ถ้ามีปัญหามาสองเรานั้นก็เข้าใจกันเอาทองหกหมื่นเงินบาทแล้วค่อยประกาศจัดงานเลี้ยงแรงแค่นอพอนอ ชักชวนคนงามมาหนีตาหัวใจเปล่าเปลี่ยว พ่อแม่ก็คงหวังดีอยากจะมีหน้าตา ขอบอกสักคำหวังตรงให้ไม่สมราคาถ้ามีปัญหามาสองเรานั้นก็เข้าใจกันเอาเงินสักหมื่นเอาเงินหกบาทแล้วค่อยประกาศจัดงานเลี้ยงแพงแค่นอ
ไม่กลับนะคะ เพราะว่าเรามีอาหารเรามีอาหารให้ให้ให้ได้ทานกันนะคะ
ท่าน
เครื่องดื่มเราก็เตรียมไว้พร้อมนะคะ อืมเริ่มบ่ายแล้วอาหารเริ่มมาแล้วแต่ละท่านเริ่ม
เหมือนเป็นส่งสัญญาณบอกให้เราว่า
หิว
แล้วหิวหรือยังนะคะตอนนี้กลิ่นโชยมาละ
สงสารนะคะเพราะว่าทางด้านล่าง ข้างล่างแล้วก็ข้างบนเวทีนะคะ แต่ละแต่ละคนได้รับกลิ่นกันไปตามๆกันนะคะ
อ่ะตอนนี้นะคะจะให้พบกับนักร้อง พร้อมหรือยังคะหนุ่ม
วันวาเลนไทน์นะคะฉลอง
ค่ะ เราจะ การดีๆแบบนี้ตลอดนะคะที่ไหนที่เทศกาลอย่างสงกรานต์ค่ะไปถึงเมษาด้วยก็จะมีการทำงานสงกรานต์ที่นี่ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นรูปแบบไหนนั้น
เป็นแสนคำรักนู่น เอาจ้างออกกันไปยังไง มัน ส่งเด็ก เอาแสนคำรักเนอะให้มันได้เนอะ ฮัลโหล แสนคำ ได้ก็ได้ก็แสนคำรัก ได้หรือยังกันนั้น สวยหรือยัง เออเอาทางนู้นก็ได้
เอาจะเอาผิวเอาดอกเอาเกาไหมอะ เอาดอกมา ดอกงามๆกันดอกเยอะแยะเพีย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 ดอกเยอะแยะเลย เอาละ อยากไม่อยาก ใช่ดอกดอก ตายก็ไม่ได้ตั้งท่าหรอตอนนั้นพูดเอาตั้งพูดแล้วกัน มาว้าว เดี๋ยวเอาละ ทายผมนะ ทายน้ำมันคุณเด้อ มามาก
เข้าต่างบ้านค่ะ